สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ A10 กันอีกแล้วนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ A จะพากันไปเดินที่ ตลาดเช้าฮาโกดาเตะกันครับ ก็สำหรับทริปนี้ A ก็มีเวลานะครับ1วันนะครับที่ฮาโกดาเตะนะครับก่อนที่จะนั่งรถไฟชินคันเซ็นขบวนฮายาบุสะนะครับกลับไปที่โตเกียวนะครับ ก็เช้านี้นะครับ A พอมีเวลาเหลือนะครับ ก็จะพาไปเดินที่ตลาดเช้าฮาโกดาเตะกันครับ ตลาดเช้าที่นี่มีอาหารอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับก็คือเป็นเมืองใต้สุดนะครับ แล้วก็เป็นเมืองที่ ติดทะเลนะครับ ก็จะมีอาหารทะเลทะเลสดๆนะครับ แล้วก็ที่นี่จะมีอะไรน่าทานบ้าง แล้วก็มื้อเช้านะครับของ A จะทานอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวที่ตลาดเช้าฮาโกดาเตะกันครับ
สำหรับเมืองฮาโกดาเตะนะครับเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ตอนใต้ของเกาะฮอกไกโดครับที่นี่เป็นเมืองท่าส่งออกที่รุ่งเรืองมาตั้งแต่ครั้งอดีตครับและในเมืองก็จะเรียงรายไปด้วยสถาปัตยกรรมอันสวยงามนะครับที่ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมญี่ปุ่นและวัฒนธรรมยุโรปนะครับเมืองนี้มีเสน่ห์มากมายนะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักดีว่ามี วิวทิวทัศน์นะครับยามค่ำคืนที่สวยงามมากแล้วก็มีอาหารทะเลสดใหม่ ซึ่งวันนี้เอจะพาทุกท่านนะครับไปชมกันที่ตลาดเช้าฮาโกดาเตะครับ ตลาดเช้าฮาโกดาเตะอยู่ติดกับสถานีฮาโกดาเตะครับออกจากสถานีแล้วก็จะถึงเลยครับเป็นตลาดที่สามารถมาลิ้มลองรสชาติอาหารทะเลสดๆได้ตั้งแต่เช้าตรู่เลยครับนอกจากการลิ้มลองข้าวหน้าอาหารทะเลสดไคเซนด้งที่ร้านอาหารแล้วนะครับภายในตลาดยังมีร้านสามารถตกหมึกขึ้นชื่อของฮาโกดาเตะได้ด้วยครับหมึกที่ตกได้นั้นจะมีพ่อครัวทำเป็นซาซิมิให้รับประทานกันสดๆตรงนั้นเลยครับ ที่ตลาดเช้าฮาโกดาเตะนะครับไม่ได้มีแค่อาหารทะเลเท่านั้นนะครับยังมีผลไม้ตามฤดูกาลอีกเพียบเลยครับแต่ถ้าเลยเที่ยงไปร้านค้าส่วนใหญ่ก็จะเริ่มปิดครับฉะนั้นเราควรไปกันตั้งแต่เช้าตรู่ครับและสำหรับวันนี้นะครับเอเดินมาถึงที่ร้านตกหมึกพอดีเลยครับเดี๋ยววันนี้เอจะมีคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในการตกหมึกนะครับที่เป็นร้านชื่อดังของเมืองฮาโกดาเตะมาฝากกันครับ
Wow.
เดินออกมาทางด้านหลังของตลาดนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นตลาดสดนะครับ ตรงนี้ก็คือจะขายอาหารทะเลนะครับ จากเมืองฮาโกดาเตะทุกอย่างเลยครับ กุ้งหอยปูปลาจะมีทั้งหมดเลยครับที่นี่นะครับ สามารถซื้อกลับไปทำที่บ้านได้ครับ สำหรับมื้อเช้านะครับเอเลือกเป็นข้าวหน้าหอยเชลล์ไข่หอยเม่นไข่กุ้งและปลาหมึกย่างราดซีอิ๊วครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตลาดเช้าฮาโกดาเตะนะครับของน่ากินทั้งนั้นทั้งนั้นเลยนะฮะเพราะว่าแต่ละเมนูนะครับอย่างที่บอกนะครับก็เป็นเมนูสดๆนะครับ จากทะเลเลยนะครับก็จะเน้นแบบอาหารแบบข้าวหน้า ทะเลต่างๆนะครับอย่างที่เอพาไปดูนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมืองนะครับที่ห้ามพลาดเลยนะครับที่ฮาโกดาเตะนะครับก็ถ้าเพื่อนๆนะครับท่านใดนะครับพอมีเวลานะครับที่ฮอกไกโดนะครับก็สามารถนั่งรถไฟนะครับซูเปอร์โฮกุโตะนะครับนั่งจากซัปโปโร station นะครับมาที่ฮาโกดาเตะได้เลยนะครับก็จะใช้เวลาประมาณรู้สึกจะ3ชั่วโมงกว่าๆนะครับก็จะนานหน่อยเพราะว่าเส้นทางนี้จะเป็นรถไฟที่ไม่มีชินคันเซ็นเนาะจะเป็นรถไฟธรรมดานะครับก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับจากซัปโปโรมาที่ฮาโกดาเตะนะครับแต่ว่ารับรองเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่อาหารทะเลเท่านั้นนะครับที่น่าสนใจที่เมืองนี้นะฮะที่นี่ก็ยังมีเป็นจุดชมวิวนะครับที่ติดอันดับ1ใน3ของญี่ปุ่นด้วยนะฮะก็คือจะเป็นอ่าวฮาโกดาเตะนะครับก็แนะนำนะครับให้ขึ้นไปดูจุดชมวิวนั่งกระเช้าขึ้นไปเนี่ยตอนกลางคืนนะครับท่านก็จะได้เห็น
Wow.
วิวของอ่าวนะครับสวยๆอยากจะให้ เป็นหนึ่งในโปรแกรมของเพื่อนๆนะครับถ้าท่านใดพอมีเวลานะครับสัก1วันนะครับก่อนที่จะนั่งรถไฟขบวนฮายาบุสะนะครับลงไปที่โตเกียวหรือว่านั่งรถไฟซุปเปอร์โฮกุโตะกลับไปที่ซัปโปโรเพื่อ บินกลับนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะครับสำหรับฮอกไกโดนะครับก็สำหรับ EP นี้เอขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ